คาลวิน ฟิลลิปย้ายมายังแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากอยู่กับสังกัดเดิมอย่างลีดส์ยูไนเต็ดมานานกว่า 10 ปี แต่นั่นไม่ได้สูญเปล่าเลยค่ะ เนื่องจากเขาเคยช่วยทัพยูงทองนะคะ เลื่อนชั้นกลับขึ้นมายังพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จในรอบ 16 ปี หลังจากนั้นเขาจึงมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษ และฝีเท้าที่ไม่เคยหยุดพัฒนาเรือใบสีฟ้าจึงไม่รอช้าที่จะคว้าตัวเขามาร่วมทีมด้วยราคาค่าตัวเกือบ 50 ล้านยูโรเลยทีเดียว และต่อไปนี้ค่ะคือ 5 เรื่องราวของคาลวิน ฟิลลิปที่คุณอาจไม่เคยรู้มาก่อน ข้อแรกคาลวิน ฟิลลิปนะคะมีชีวิตที่น่าสงสาร เขาเกิดที่เมืองลีดประเทศอังกฤษ แม่ของเขาเป็นชาวไอริช ส่วนพ่อเป็นชาวจาเมกา คาลวิน ฟิลลิปเกิดมาเป็นแฝดสามค่ะ แต่เสียน้องสาวไปคนหนึ่ง พ่อของฟิลลิปติดคุกตั้งแต่เขายังเด็กด้วยคดีที่เกี่ยวกับยาเสพติด ทำให้แม่ของเขาเลี้ยงเขามาตามลำพัง ฟิลลิปนะคะยังได้เล่าด้วยว่าตอนเด็กๆผมรออาหารฟรีที่โรงเรียน ผมเห็นเพื่อนๆเอาข้าวกล่องมากินตอนกลางวันพร้อมกับช็อกโกแลตแท่ง ผมเลยกลับบ้านมาถามแม่ว่าทำไมผมถึงไม่มีข้าวกล่องเหมือนคนอื่น แม่ผมตอบกลับมาว่าเราไม่มีเงินพอที่จะทำแบบนั้น หลายครั้งแม่ไม่กินข้าวเย็นด้วยซ้ำเพื่อให้เราได้กินข้าว ส่วนพ่อนั้นผมไปเยี่ยมพ่อในเรือนจำ 2-3 ครั้ง เพราะผมไม่ชอบไปที่นั่นแล้วเห็นพ่ออยู่ในนั้น พอได้ฟังแบบนี้แล้วนะคะ คาลวิน ฟิลลิปถือว่ามีชีวิตในวัยเด็กที่น่าสงสารจริงๆค่ะ ข้อที่ 2 คาลวิน ฟิลลิปได้เข้าร่วมกับลีดส์ยูไนเต็ดด้วยความบังเอิญ หลายคนอาจจะไม่รู้มาก่อนนะคะว่าแข้งวัย 26 ปีเคยเล่นให้กับทัพยูงทองเพียงสโมสรเดียว ก่อนที่จะย้ายไปยังเรือใบสีฟ้า ลีดเป็นสโมสรที่เขาเชียร์มาตั้งแต่เด็ก และก่อนที่ฟิลลิปจะย้ายมาลีดนะคะ เขาฝึกเล่นฟุตบอลในอะคาเดมี่ในท้องถิ่นจนถึงอายุ 12 ปี จนกระทั่งวันหนึ่งค่ะ ฟิลลิปได้เล่าว่า ผมไปที่อะคาเดมี่แต่ไปเพื่อรอชมเพื่อนๆลงแข่ง อยู่ดีผู้เล่นเกิดไม่พอขึ้นมา ผมจึงได้ลงสนามแข่งแทน ในวันนั้นมีแมวมองจากลีดมาชมเกมพอดี และเขาเป็นคนพาผมย้ายไปที่ลีดนั่นเอง ข้อที่ 3 ค่ะ คาลวิน ฟิลลิปเคยถูกสั่งให้เลิกเล่นฟุตบอล ตอนที่เขาอายุ 14 ปีนะคะ ครูที่โรงเรียนสั่งให้ฟิลลิปลืมเรื่องฟุตบอลไปซะและหันมาจดจ่อกับการเรียนแทน แต่วันถัดมาค่ะ แม่ของฟิลลิปก็เขียนจดหมายไปถึงโรงเรียนเพื่อขอให้ลูกชายได้ใช้เวลากับฟุตบอลอย่างเต็มที่ ก่อนที่โรงเรียนจะแจ้งแม่กลับมาด้วยความสุภาพว่า ด้วยความหวังดีมีคนไม่มากนักหรอกที่จะประสบความสำเร็จและได้เป็นนักฟุตบอลอย่างไรก็ตามนะคะ คำพูดของคุณครูในวันนั้นถือว่าถูกต้องแต่ไม่ใช่กับคาลวิน ฟิลลิปอย่างแน่นอนค่ะ ข้อที่ 4 เหตุผลที่เขาอยู่กับลีดเพียงสโมสรเดียวก่อนจะย้ายมาซิตี้ เพราะว่าคาลวิน ฟิลลิปนั้นปฏิเสธหลายสโมสรที่ติดต่อเข้ามาค่ะ ในปี 2019 ลีดยูไนเต็ดนะคะ ตกรอบเพย์ออฟทำให้ต้องเล่นในแชมเปี้ยนชิพต่อไป แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ ตัวของฟิลลิปเองกลับเริ่มเป็นที่สนใจของทีมในพรีเมียร์ลีก หนึ่งในนั้นก็คือแอสตันวิลล่านะคะ แต่เขากลับปฏิเสธทุกทีมและเซ็นสัญญาอยู่กับลีดต่ออีก 5 ปี หากยังจำได้นะคะ ปีต่อมาฟิลลิปก็ได้มีส่วนช่วยให้ลีดคว้าแชมป์เดอะแชมเปี้ยนชิพเลื่อนชั้นสู่พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ จนกระทั่งมาเจอแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เป็นคนฉีกสัญญานั้นและซื้อตัวเขาไปร่วมทีม และข้อที่ 5 ค่ะคาลวิน ฟิลลิปเป็นนักฟุตบอลที่ชอบช่วยเหลือสังคม นักเตะหลายคนที่ผ่านความยากลำบากมากๆมานะคะ มักจะชอบแบ่งปันให้กับคนที่ยากจนเหมือนกับเขา คาลวิน ฟิลลิปมีช่วงวัยเด็กที่อดอยากทำให้เขานะคะชอบช่วยเหลือเด็กๆเป็นพิเศษ เขามักจะไปเยี่ยมเยียนเด็กที่ป่วยและเด็กๆที่ด้อยโอกาสอีกด้วย ในวันนี้นะคะคาลวิน ฟิลลิปมีดีกรีเป็นถึงแข้งทีมชาติอังกฤษ ถึงแม้จะเคยดูถูกให้เลิกเล่นฟุตบอลก็ตาม ความลำบากนะคะผลักดันความฝันของเขาได้อย่างดี และเขาก็ทำมันสำเร็จได้จนได้ หวังว่าเขาจะเป็นอีกหนึ่งแข้งนะคะ ที่ประสบความสำเร็จกับทีมใหม่อย่างแมนเชสเตอร์ซิตี้ ส่วนวันนี้ค่ะพวกเราจ่าฝูงต้องขอลาทุกคนไปก่อน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามพวกเราไว้เพื่อไม่พลาดชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ